ทุกคน มื้อนี้เจออีกแล้ว ลายสาบคอแดง นี่เจออีกแล้วครับ ลายสาบคอแดง งูพิษเขี้ยวหลังครับ นี่พฤติกรรมของเขา เขาจะหมุนตัวเพื่อที่จะหลบหนีครับ เป็นงูพิษเขี้ยวหลังครับ แต่พิษนี่ถือว่ารุนแรงอยู่ครับ แต่ว่าเขี้ยวพิษเขาจะอยู่ข้างหลังลูกตาครับ โอกาสที่จะโดนพิษเขี้ยวหลังของเขานี่มีน้อยครับ เป็นพวกสัตว์ตัวเล็กๆน้อยๆที่เป็นอาหารของเขานะครับ จะถืกพิษเขา เป็นงูพิษที่บ่ก้าวร้าวครับ บ่เป็นอันตรายปานใดครับ พ้อคนก็หนีอย่างเดียวครับ แต่ว่าพิษเขาจะรุนแรงครับ มีผลกับระบบไหลเวียนโลหิตครับ เฮ็ดให้เลือดไหลบ่หยุดครับ พฤติกรรมของเขาจะหนีอย่างเดียวครับ นี่เบิ่งสิปล่อยไว้ เดี๋ยวมันสิแล่นไปอย่างเดียวเลยครับ ไปแล้วครับ แดง ปล่อยเขาไป ลายสาบคอแดง เจอกับแดงหมาหลงครับ ทีมงานเฝ้าสวนครับ สวนฟักทองครับ นี่มาเบิ่งฟักทอง ก็เลยมาเจอครับนี่ เดี๋ยวก็สิปล่อยเขาไปแล้วครับ ให้เขาหาจัดการหนูครับ อยู่ตามวิธีของเขา นั่นพฤติกรรม <laughs> พฤติกรรมของเขาครับ เพื่อจะเอาตัวรอดครับ สิปล่อยเขาเข้าไปแล้ว ต่างคนต่างอยู่แล้วครับ หาอยู่หากินไป ไป ไปแล้วครับ ลงน้ำไปแล้ว แดง แดง <laughs> แดงบ่ยอมปล่อย แดง ปล่อยเข้าไปแล้ว ไปไปไป ฟ้าวไป นี่แดงหมาหลงมาพ้อเด้ เอาฮูไป ไปแล้วครับ ไปแล้ว เขาฮูไปแล้ว ไปแล้ว